พี อาร์ ถัดมานะครับ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ประกาศราคา Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่ อย่างเป็นทางการนะครับ ยกระดับ Line Up อี เอช อี วี ของ Honda ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น พร้อมเดินหน้าตอกย้ำบทบาทผู้นำกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ผสานการนำเสนอคุณค่าเพื่อให้เป็นรถที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลายของลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดย Honda Accord นะครับ อี เอช อี วี ใหม่ โดดเด่นด้วยดีไซน์สปอร์ต ซ้อนความหรูหราทั้งภายนอกและภายใน พร้อมเปิดให้ลูกค้าสัมผัสกับ Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่ พร้อมทดลองขับได้ที่โชว์รูม Honda ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไป
Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่ ที่ผสานเทคโนโลยีระดับ Full Hybrid อี เอช อี วี ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ มอบการขับเคลื่อนที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยพลังขับเคลื่อนหลักจากมอเตอร์ไฟฟ้าอันทรงพลัง มั่นใจยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย พร้อมด้วยหลากหลายเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยอันล้ำสมัย ที่ได้รับการติดตั้งในรถยนต์คันนี้ เพื่อให้เป็นรถที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถสัมผัสกับ Honda Accord อี เอช อี วี ใหม่ได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Honda ทั่วประเทศนะครับ หรือแชทกับที่ปรึกษาทางการขายทางออนไลน์นะครับ ผ่านที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอนด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อศูนย์บริการข้อมูล Honda ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทร ศูนย์สอง สามสี่หนึ่ง เจ็ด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  หรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอนด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช แอคคอร์ด อี เอช อี วี ครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครก็ตามที่ดูรายการอยู่ อยากจะฝากข้อมูลข่าวสารนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์ เปิดตัวสินค้าหรือแม้กระทั่งโปรโมชั่นสนามกอล์ฟแล้วก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาในอีเมลของรายการได้เลยค่ะ คลับ เอ็กทีนกอล์ฟ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
ทาง Facebook ก็ยังมีนะครับ ติดตามชมรายการย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ทางที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กอล์ฟคลับเอททีน ครับ
รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทาง